กองข้าวติ๊บใหญ่แฮง <laughs> กินข้าวจ้า ข้าวเที่ยง แต่ตอนนี้ 4 โมงแลง มื้อเช้ากินข้าวกับหยังเนาะ คือกินแล้วมันบ่หิว เพิ่งจะหิวจ้า บ่แม่นหยังดอก หิวยามใดก็กินยามนั้นล่ะ ปูดอง ตำบักหุ่งใส่ปูดอง อันนี้เป็นปูดองของรอบก่อนเนาะ รอบใหม่บ่ทันได้ดองอยู่จ้า อันเก่าก็ทันได้หมด ตำบักหุ่ง บ่มีอิหยังสิแซ่บไปกว่าตำบักหุ่งแล้ว กับผักกะหล่ำ ตำบักหุ่งหน่อยๆ เผ็ดๆ จ้า เผ็ด แดงจึ่งขึ่ง หอมอีกะปู ไว้ถ้าจ้ำ มื้อนี้บ่ได้ใส่ฮอดบักกอก บักกอกหมดแล้ว ขาปู คุยซะเลย นัว นัวบักคัก ตอนหอม ได้เหี่ย พ่อปู่โทรมา พ่อปู่เพิ่นไปเที่ยว เที่ยวกับย่า ช่วงนี้ผักมันหลาย กะหล่ำกะหวาน กินยามใดก็แซ่บ ตำบักหุ่งเนาะ หอมกะปูดอง มีกะปูดองใส่ ตำยามใดก็แซ่บ มันหอม มันโหน่ง ปีนี้ทันได้ดองอยู่จ้ะ ก็สิซื้อมาไว้ให้แม่ย่าดองให้อยู่ เจ้าของดองบ่เป็นดอก แม่ย่าดองแซ่บ กินได้เบิดปีเลย